สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เรานะคะก็มาอยู่ในด่านเอ่อ obby อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็น obby วันแววหนึ่งวันนะ ก่อนเริ่มแรกมัน bug อยู่แล้วค่ะ ก่อนเริ่มแรกก็ขอกดออกแล้วเข้าใหม่กันนะคะ เป็นด่านฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกริ่งไงแบบนี้นะคะถ้าใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ
เอา
โอเค นี่ค่ะทุกคน ดูแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าน่ารักแค่ไหน
ดีเว้ย
มันมีเสียงไปพี่พี่พูดด้วย
แม่จะว่าสิแม่นผู้ใด
นี่ค่ะทุกคนก็คือบันไดสวยมาก
ไปส่งอยู่ส่งแล้วจะมาพี่พี่แม่พี่แม่
ดูสิน่ารักอ่ะ
พี่แม่คุณเขา
จะกระโดดไปเลยนะคะ
คุณคุณเอ้ย
ไม่สนใจเลยทั้งสิ้นเลย
คุณ
เพราะว่ามันน่ารักมากๆ
คุณ
และวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาเฉยๆนะคะ
คุณเอ้ย เอาเป็นนางเป็นนาง
จะมาตอบคำถามค่ะ
คุณเอ้ยเป็นนางเป็นนางเป็นนางโอ้ไอ้คุณเป็นนางกู
โอเค มาคำถามที่หนึ่งมาเลยค่ะ
ไอ้คุณเป็นนางกูโอ้โหโอ้โห
น้องถามว่าพี่มีน้องหรือยังคะ
ไอ้คุณเป็นนาง ไอ้คุณเป็นนา
โอ้ย มีแล้วค่ะ
ง
ชิทารากับขุนเขานะคะ
มันรู้จักนางตัว
โอเค คำถามต่อไปมาค่ะ
เอาเอาฉันมานั่งนั่ง
พี่เสียงเพราะจังเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ เพื่อนไม่อยากนอนอ่ะ
<gasps> ตกเลย
มันรู้จักนาง
ขอบคุณนะคะ โอเค คำถามต่อไปมาเลยค่ะ
แจก
พี่แจก Robux หน่อย โอ้โห จริงๆอันนี้นะคะ พี่ไม่ได้มาเอามาจาก Robux นะคะซื้อสมุดเนี่ย
เต้นดีแต่ว่า
พี่ได้รับของฟรีค่ะ ที่น้องๆส่งมาให้นะคะ
เต้นดีแท้
พี่ก็เลยได้
ตาน่าจะมาสิ
มานะคะทุกคน
ตาแดง
เพราะว่าพี่เอ่อได้ Robux นะคะ
แค่กู
ที่พี่ น้องๆ เอ่อ
ไปไปไป
ท่านอยากได้นะคะ ลองทำ YouTube ดูค่ะ แฟนคลับพี่ส่งมาให้นะคะ ได้รับของฟรีค่ะ
ไปแลน
เพราะว่า
ขี่จักรยานเด้อ เด้ออย่าไปขี่จักรยานน้อยเด้อ
ถ้าน้องๆอยากได้นะคะ ก็รอให้พี่มี Robux ก่อนนะ เดี๋ยวจะแจกค่ะ
ขี่จักรยานน้อยเด้อ
เพราะว่าตอนนี้ Robux ยังไม่มีเลยสักบาทนึงนะคะ <gasps> ก็คือแบบเป็นยูทูบเบอร์ไม่มี Robux จ้า ก็คือไม่ค่อยแบบ อุ๊ย ไม่ค่อยเป็นแบบยูทูบเบอร์นิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าเรานะคะก็ชอบทำยูทูบเบอร์เอาซะมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้อยากจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว อ่ะ คำถามต่อไปมาเลยนะคะ
บอกมันกินไป
พี่น่ารักจังเลย อุ๊ย เออลืมเนาะว่าตัวเองเคยเปิดหน้าให้น้องๆดูนะคะ
ออกสิ
ใครยังไม่ไปดูไปดูได้เลยนะ
เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะกินแล้ว
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอ้โห เป็นเรื่องที่ไม่ถนัดมาก
กินแล้วก็
ก็คืออยากอยาก อยากให้พี่ร้องเพลงนะคะ ไปดูแบบในช่องอะไรก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ช่องพี่ค่ะ ซึ่งพี่ไม่เป็นคนชอบร้องเพลงนะคะ เพราะร้องเพลงไม่เป็น หรือว่าร้องเพลงไม่เพราะนะคะ โอเคคำถามต่อไปมาได้เลยค่ะ
กินอีก
พี่จะทำยูทูบเบอร์ต่อไปไหมคะ
เออแล้วกินพ่อมันหักออกล่ะ
โอ้จะทำค่ะ
ได้เจ็ดมื้อนี่ล่ะ
แล้วพี่จะเลิก แล้วพี่จะเลิกทำเออ พี่จะเลิก พี่จะซื้อกล้องเออนั้นเท่าไหร่คะ ก็จะไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือตอนพ่อมาค่ะ พี่จะรีวิวเซิร์ฟสเก็ตเมื่อไหร่คะ อ๋อ ยังไม่ซื้อค่ะ
จะไหลมัน
โอ้โอ
อนามัยนี่ล่ะบ้านหนองคูนี่
เชี่ยตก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 
แม่น
เออเหอะตกได้เริ่มใหม่เลย ไอ้เจ้าว่า โอ้โห
บ่
A separate rush, a nobody, another พี่ทำ YouTube ต่อไปนะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็มีบ่
อุ๊ย อันนี้แบบเป็นคนแก่คนเฒ่าดูนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณแม่นะคะ เรียกว่า ขอเรียกว่าคุณแม่แล้วกันค่ะ
สมัครกันน้ำลาย
เริ่ม
ทำ YouTube ต่อไปนะ ลูกพี่ชอบมาก อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ว่า
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
มันจะเป็นตั้งคอดีนะ เอาเอ้ย เอาเอ้ย เอา
พี่อย่าเลิกทำ YouTube
เอาเอ้ย
โอ้คำถามเยอะอีกแล้ว
โอ้ยจังมันตาเบิดเว้ย ที่เบิดขึ้นไปใส่เลยอี
เล่น map obby ผีหน่อย อุ๊ย เล่นไปแล้วนะคะ
อีพอที่เบิดไปใส่
map หนึ่ง ก็คือถ้าใครยังไม่ไปดูไปดูได้เลยนะ
เบิดแต่กับแก้เบ
ซึ่งมันจะเป็น map ที่แบบไม่ค่อยน่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ
เบิดเบิ่งแต่กับแก้สิ
แต่ว่าเราก็ชอบเล่นมากๆเลย
เบิดขึ้นไป
ซื้ออันนั้นมาให้นั่งนะแม่อิหยังเกาะที่เรานั่งนั่นแหมตุ๊กตารูปเป็ดรูปนั่น
เบิดขึ้นไป
เอาคอแข็งไป เออคอแข็งเอาไปนั่ง
มันก็ออกลูกคือกันสิ
โอเคนะคะ
เอ๋มันก็ออกลูกมันก็ออกผมไปคล้องไป
คำถามต่อไปได้เลย
ห้องแบบว่าที่เขานี่ละเนี่ย มันเป็นแฝดบ่ เดี๋ยว
อะไรนะคะ
โอ้อาย
พี่ไม่เปิดหน้าตอนเล่นแมปเลย <gasps> ไม่ได้เล่นในคอมค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดหน้านะคะ
อ่า
ห้าเดือนแล้วแม่น
อันแนวนางมีสองอันมีบ่ล่ะ
อ่าห้าเดือน
อ๋อมันสิเอาเอาก็เอาของไผของมันให้ตัว
บ่อยากให้นางนำกันแหม
ไว้มันยมไปขาย บักกันนี่
คือเสมันนั่งหันหน้าใส่กันนำกัน
บักกันนี่กับ
จกตากัน
บักกันพูดแล้วมีขาไปหาเบิ่งเอา
โอเคนะคะ
เนาะ
ต่อไปมาเลยค่ะ
เขาคิดว่า พี่ต้องน้องน้องเร็ว
พี่ คะ
บ่มีก็
เอออันนั้นหน่อยค่ะ สอนเอา Robux ฟรีหน่อย ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไป search ดูนะว่ามีที่ไหนไหมนะคะ คันมีเดี๋ยวจะมาสอนนะ คันไม่มีก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะได้สอนไหมนะคะ
ว้า เบิดไปเบิ่งหยังเบิดเบิ่งหยังเห็นบ่คน
พี่คะทำไม map นี้พี่เล่นเก่งจัง
เห็นอยู่บ่กัน
อ๋อ
ขาขาเมียมันขาดไปสองขา
สงสัยรู้นะคะ เพราะว่าเพิ่งพิมพ์มาเมื่อกี้ใช่ไหม
มันได้ลูกให้
โอเคนะคะ
ได้ลูกกัน มันจะเสียรถเข็นกันให้เมียมันนั่งกันบางนี่ลูกมันนั่งอยู่นี่สองของ <laughs> นั่นก็ยู่ไปให้แล้วบ่มีขา
โอเคนะคะ
คนผู้งามผู้งาม
โอ้คุยกันน่ะ
เออ
มีแต่คนของนาง
เออ
มีเสียงดังอะไรรบกวนก็ขอ
มันก็ มันก็เอาลูกมันใส่รถมันก็เสียผัวมันพร้อม
อภัยด้วยนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ คุยกันอยู่ค่ะ
นี่แต่คนงามๆของคนพิการ
โอเค
อันที่การบ่มีขาแต่ว่ามันมีแขน
ขาอันขากุ้ง
พี่เอาอันนี้มาแต่ไหนอะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่ได้เอามาแต่ไหนนะคะสายสลิงนี้ไม่ได้ซื้อเลยค่ะเพราะว่าเขามีมาให้อยู่แล้ว
เจ้าเห็นนั่นบ่ ขาแต่เมียบ่มีแขนเจ้าเห็นบางน้อยๆอันที่การเทิงขาเทิงแขนบ่ทิ่มผ้าทิ่มแท่เดียวก็เป็นคีบเอานั่นคีบเอานี่แหม
ไว้
อยู่ในเฟซมันแม่นอีหลีบ่จังได๋
จับก็ว่าคือ
มัน
แม่นอยู่เขาเคยเห็นอยู่
เออ
เออโต
มันเฮ็ดเอาจังได๋
เขาเห็นโตโตโตก็มีลางคนก็เอาตีนเฮ็ดผู้มีตีน
เออ
แต่ว่าบ่ทัน
ผู้บ่มีตีนก็เอาปาก
เอามือกลมๆมือบ่ได้หยิบดอกแต่ว่ามันคือสิผ้าแล้วไปได้ซั่นหยิบจังไดได้ซั่นเด้
นอนบ่ นอนบ่อืมเฮ็ดได้ดอก
ผ้าผืนนั้นแล้วก็ผ้าผืนนี้
เห็นเห็น
อยู่จังซี่คนไป
น้องบอกว่าทำไมพี่ไม่ทำ
ตาอ้อย
TikTok คะ
อยู่อันบุรีรัมย์
ที่ไม่ทำนะคะ ก็เพราะว่าทำไม่ได้นั่นเองนะคะ
ขาก็บ่มีแขนก็บ่มีเอาผ้ากัน
ซึ่งก็ได้ทำไปแล้วนะคะครั้งหนึ่ง
มาจะไปโรงเรียน
แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ดีแล้วดีแล้วเขาก็ไหลลงมา
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะคะ กดใจให้ด้วย ให้คนนี้ด้วย แต่ว่าใครมี Robux แจก Robux ด้วยนะคะ
ก่อนมันยังโค้งทำ
บ๊ายบาย ค่ะ บ๊ายบายนะ